ใครกำลังมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่ แต่ว่าไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ วันนี้เราจะพาไปดู รถตู้ hiace commuter นะครับ ตู้ hiace นะครับ Toyota Hiace นั่นเองนะครับ คันนี้จะเป็น รถครอบครัว รถส่วนบุคคลนะ ที่กำลังฮิตฮอตมากตอนนี้ เป็นรถที่ขนาด ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แถมได้เครื่องดีเซล 2.8 เกียร์ออโต้ มาดูภายในกันดีกว่ามั้ง คันนี้นั่งได้หลายคน อึดอัดไหมก็ไม่นะ ไปดูกันครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล นะครับ หน้ายาว แล้วก็นั่งได้ประมาณ 10 คนนะฮะ หลัง 9 หลัง 10 คน นะอึดอัดไหมก็ไม่นะ อย่างที่เคยอธิบายก่อนหน้านี้ เป็นรถ กว้างพอๆกับตัว commuter ราคาสูงเลย แต่ว่าหลังคาแคบลงแล้วก็ระยะสั้นลง ห้องโดยสารจะสั้นกว่านะครับ ก็หน้าตาจะมาประมาณนี้ อันนี้แต่งที่ร้านเรานะครับ อันนี้ลูกค้า ได้เลือก หุ้มข้างรอบคันนะครับ แล้วก็สั่งเบาะไว้ แต่เบาะยังไม่ได้นะฮะก็อันนี้เอาไปเที่ยวปีใหม่กันก่อน เป็นหุ้มข้างสีดำรอบคัน แล้วก็วิทยุ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันข้างหลังก่อนนะฮะ คันนี้ดูจากนี้ดูหลังใหญ่ๆ พอๆกับ Majesty นะ นี่ Majesty เหลี่ยมๆอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวใส่สเกิร์ตแคปท้ายไปก็จะหล่อขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง หล่อเลยแหละ ไม่ใช่นิดนึงหล่อเลย นะดูข้างในครับ เปิดฝาท้ายเข้าไปดู เป็นเบาะข้างหลังเป็นเบาะพับนะ เบาะพับโยกได้ นี่ เบาะหลังพับโยกได้นะครับ พื้นจะปูตอน เบาะมา ถ้าปูสองรอบก็มันจะ ช้ำนิดนึง นี่สามารถพับเบาะได้ พับเบาะยกได้ แต่ไม่ได้ยกให้ดูนะ เกียร์ถอดหัวหมอน หรือจะดู ไม่ดูหรอกมั้ง อ่ะ นี่ครับ หุ้มข้างรอบคันก็จะมีถึงตรงนี้เลย หุ้มเหล็ก ก็จะมียางขอบกระจกตรงนี้ให้ด้วย เก็บงานครับ เพื่อความสวยงาม สังเกตว่าจะรอบเลย ยางจะรอบเลย หลังคาเดี๋ยวเขามาทำเป็น หลังคาวีนะฮะ ก็คือจะมีรางเพิ่มขึ้นมา คันนี้แอร์อยู่ด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะ ถ้าครัวไม่ถึงก็สามารถเพิ่มรางแอร์ได้ เดี๋ยวจะพาไปชมคันที่เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ประมาณนี้กับ ภายในห้องโดยสารมาดูฝาท้ายกันบ้าง นี่ฝาท้ายก็หุ้มหนังเรียบมา อันนี้ก็ช่วยลดเสียงได้นิดนึงนะครับเพราะเราหุ้มหนังเพิ่ม แล้วก็ลดการสั่นสะเทือนของ body นิดนึง พอเราหุ้มหนังทับไปนะทำให้ ห้องโดยสารจะเงียบขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ หุ้มรอบคันอย่างนี้เลยสีดำ ตัดเทา เทาคือหลังคานะครับ แล้วก็พลาสติกรอบคันเป็นสีเทาก็ตัดกันก็สวยดี ดูแลรักษาง่ายนะถ้าเป็นหนัง รูปออกเรียบร้อยใสๆฮะ แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยถ้า มันเก่าแล้วสามารถลอกแล้วพ่นหุ้มทับหุ้มใหม่ได้เลย นะครับไม่เหมือนเหล็กถ้าเหล็กเปล่าๆเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งอะ สีมันจะร่อน ดังภาพนี้นะฮะ โอเคมาดูด้านหน้านะฮะ ก็ เบาะคู่นะมันแยกมา เบาะคู่ๆอย่างนี้เลย ก็มี กล่องเก็บของวางกลางนะครับนิดนึงนะฮะ แต่ของเราก็จะมีกล่องขนาดใหญ่ให้เหมือนกันนะครับ แต่งเพิ่มเติมได้ <laughs> ขายของนิดนึง โอเคมาดูด้านหน้าครับด้านหน้าลูกค้าคันนี้เป็น FC ในช่องเรานี่เองนะฮะไม่ใช่ใครอื่น พี่สมโพธนะครับ นะฮะจองรถเราไว้ตั้งแต่ต้นปีนะฮะ รถเพิ่งได้นะครับรถเพิ่งเข้ากันมาในช่วงนี้เท่านั้นช่วงนี้ก็เดือนธันวาแล้ว คันนี้ก็เป็นจอ9นิ้วเต็มนะฮะ นี่เต็มๆอย่างนี้เลย มีกล้องหลังด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้กันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้เกียร์ออโต้นะ โอเค เดี๋ยวพื้นกับเบาะ มาที่หลัง เดี๋ยวจะพา ไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ ของรุ่นนี้แหละจะเป็นหลังคาวีจะเสร็จละ หลังคาข้างบนเสร็จแล้วเดี๋ยวเป่าฝุ่นนิดนึงเดี๋ยว คลิปจะออกมาภายในวันสองวันนี้แหละ นะฮะหลังคา เพิ่มรางแอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้พี่เขาไปแต่งเพิ่มนะล้อเดิมๆ คันนี้วิ่งนิ่งอยู่แล้วฮะวิ่ง พอๆกับ commuter เลย แต่ได้เบากว่าแล้วก็ จี๊ดจ๊าดกว่านะฮะ ช่วงสั้นกว่านิดนึงแต่ก็โอเคขับสนุกครับ มาดูขวามือก่อน ขวามือก็จะเป็น ระบบปรับ ตัวนี้เป็น GL นะก็จะเป็น Full Option เหมือนของตัว commuter เลยมีทั้ง Central Lock กระจกปรับอัตโนมัติซ้ายขวาพับกระจกไฟฟ้า อยู่นี่ฮะคล้ายๆกันเลย ถ้าเป็นตัวธรรมดาถ้าเป็นพลาสติกสองสีอะ ตัวถูกอะฮะตัวขนของอะมันจะ ไม่มีพับกระจกไฟฟ้าไม่มีปรับไฟฟ้านะฮะเป็นธรรมดา ไปขึ้นไปดูกันดีกว่า ดูเรื่องวิทยุกัน คนรีวิวกันเยอะแล้วเราก็มารีวิวอย่างอื่นบ้าง ของที่ร้านเราทำนะฮะ อันนี้วิทยุ9นิ้วอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ขอสตาร์ทรถนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวตั้งน้องหน่อย ทำปกคลิปไปด้วยเลยในตัว เดี๋ยวแป๊บนึงสั่น มาดูกันครับ นี่เอาวิทยุก่อนไหมวิทยุก่อนเนาะ ก็จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เอ๊ะหรือเปิดช่องเราเฮ้ยช่องเราดีครับไม่ได้แล้ว ช่องเราชื่ออะไรนะ Autobigcar อันนี้ Wi-Fi นะครับใช้ Wi-Fi ในรถในบ้าน หรือว่าแชร์ hotspot ไปก็ได้นะครับรุ่นนี้ไม่มีซิมนะ ไอ้ช่องเรานี่ไงนี่รีวิวหลายหลายครั้งแหละนี่ สุดยอดอันนี้ VP นะฮะ ขายรถ ไหนสิ เข้ามาเร็วชัดไหม ทุกคนว่าชัดไหม อันไหนดี คลิปเราเยอะอยู่ อันนี้ลูกค้า ซื้อไปแล้วนะ2018คันนี้ขายได้แล้ว แต่เปิดให้ดูกันนิดนึง กระตุกนะครับเพราะเน็ตไม่แรงนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ stop ลูกเล่นอดีตเลย เราขาวๆขึ้นมาเยอะก่อนอ่ะ โอเค Subscribe ด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะ โอเคเปิดเพลงได้นิดนึง
รอยยิ้มนิดหน่อย แต่ไม่ได้เยอะนะฮะแล้วก็ ไม่เคยชนหนักเลย คันนี้ดีมากสภาพดีครับรถที่บ้านนะฮะ
Wi-Fi มาไม่ทันนะกระตุกนิดหน่อย
กระจกเต็มๆอย่างนี้
จริงไม่กระตุกนะ
กระจังหน้า2ชั้นโครเมียมนะครับเดิมๆเลย
โอเคก็ประมาณนี้
รุ่นนี้หน้า 2018 ครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหน้าเดิมมาอย่างนี้นะฮะ
เห็นปะจริงๆมันไม่กระตุกนะแต่ว่าเน็ตมัน
แล้วก็มีเพิ่ม
ไม่ค่อยดีโอเค ไปย้อนกลับไปฮะ โอเคอย่าลืมกด subscribe ช่องเราด้วยอันนี้ทีนี้มาฟังเพลง นี่ โย นี่ เสียงดังดีนะ
Last night I dreamt.
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเค ไปดู ถอยหลังกันดีกว่า กล้องตัวนี้ชัดมากเลยนะ อ่ะโอเคเราถอยหลังเลยนะเรา เปลี่ยนเกียร์ไปเกียร์ถอย นี่ ชัดไหม นี่มันชัดมากเลยนะ ของจริง เซตนี้ไม่แพงด้วย เซตนี้อยู่ประมาณ10,000นะฮะ กล้อง Android 9 นิ้วแล้วก็กล้องหลัง Full HD นะชัดเป๊ะเลย แล้วเราก็มี360ด้วยเดี๋ยวเราจะเทสให้ดู นะ คันที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูในคลิปหน้านะครับ คันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูตัวจริงก็มาดูได้ นะฮะยังทำอยู่ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะกับ Hiace นะครับ ไปได้ประมาณ10 11 คนนะฮะครอบครัวใหญ่ๆก็ไปได้เลย ไม่อึดอัดนะเพราะหลังคามัน พื้นที่เหลือเยอะอยู่นะครับสำหรับเดิมๆนะถ้ามีรางแอร์เพิ่มก็ลงต่ำนิดนึง แต่เราจะทำเบาะให้มันเตี้ยลงได้ นะครับเพื่อ อะไรดูไม่อึดอัด นั่งแล้วก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปดูตัว แต่งหลังคา VP Roof นะครับ โอเควันนี้ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับผมถ้าถูกใจติดตามกันไว้นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูรถแต่งคันอื่นๆกันนะครับ วันนี้ นำลาไปด้วย เกียร์ถอยนะครับ ชัดมาก ชัดจริง นะ โอเคแล้วเจอกันสวัสดีครับ